โอเคพี่น้องอย่าเพิ่งจากไปนะคะอันนี้เราครบแล้ว5หัวข้อแต่เดี๋ยวเราจะอธิษฐานเผื่อกันและกันขอให้มีโอกาสทบทวนนิดนึงนะคะว่าวันนี้เราพูดกันถึงเรื่องอะไรวันนี้เราพูดกันถึงเรื่องของการปกป้องแล้วก็การดูแลที่มาจากพระเจ้าโดยอ้างอิงจากพระธรรมสดุดีบทที่18ซึ่งกษัตริย์ดาวิดเนี่ยได้บรรยายภาพของการปกป้องการดูแลอย่างไม่มีขีดจำกัดของพระเจ้าโดยยกเอาสัญลักษณ์ทางการทหารมา5ประการว่าพระเจ้าจะปกป้องดูแลเราแบบนั้นประการที่1พระเจ้าจะทรงเป็นศิลาในชีวิตของเราความหมายก็คือคนที่ต้องการจะทำร้ายเราจะไม่สามารถเคลื่อนศิลานี้ได้พระเจ้าว่าทรงยิ่งใหญ่กว่าทุกปัญหาดังนั้นเมื่อเราอยากที่จะได้รับการอวยพรแล้วก็ไม่อยากจะถูกทำร้ายจากใครก็ตามนะคะวิ่งเข้ามาในศิลาของพระเจ้าคนที่จะทำร้ายเราเขาจะเคลื่อนศิลานี้ไม่ได้เลยนะคะแล้วก็ในประการที่2พระเจ้าจะดูแลแล้วก็ปกป้องเราดุจป้อมปราการนะคะดุจป้อมปราการป้อมปราการคือสถานที่ที่ปลอดภัยซึ่งศัตรูติดตามเรามาไม่ได้หลายครั้งเราอาจจะมีความคิดว่าตรงนั้นปลอดภัยตรงนี้ปลอดภัยแต่ที่ที่ปลอดภัยที่สุดก็คือป้อมปราการของพระเจ้าศัตรูจะตามเรามาไม่ได้เลยเพราะมันเป็นที่ปลอดภัยของเราแต่เป็นที่อันตรายของเขานะคะดังนั้นวิ่งเข้ามาลี้ภัยในพระเจ้าด้วยกันและในประการที่3การปกป้องของพระเจ้าพระเจ้าจะปกป้องดูแลเราประดุจโล่นะคะโล่คือการป้องกันเราจากอันตรายไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่บาดเจ็บเราจะไม่ทุกข์ยากแต่หมายความว่าอันตรายจะไม่ทำให้เราตายนะคะอันตรายจะไม่ทำให้เราตายเพราะว่าพระเจ้าจะปกป้องแล้วก็ดูแลชีวิตของเราพระหัตถ์ของพระเจ้ามือที่มองไม่เห็นจะช่วยค้ำพยุงชีวิตของเราอยู่ตลอดเวลาและในประการที่4นะคะ สัญลักษณ์ประการที่4ก็คือเขาสัตว์เขาสัตว์เนี่ยเล็งถึงพลังอำนาจเป็นสัญลักษณ์ของกำลังแล้วก็อำนาจของพระเจ้าเมื่ออยู่ในชีวิตของผู้ใดชีวิตของคนนั้นเนี่ยจะสามารถตะลุยทั้งกองทัพได้จะสามารถทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้จะกระโดดข้ามกำแพงของปัญหาของความทุกข์ยากของผีมารซาตานได้ทุกรูปแบบนะคะและสุดท้ายในประการที่5ค่ะสิ่งที่การปกป้องของพระเจ้าจะถูกเปรียบเทียบก็คือเป็นที่มั่นที่สูงเหนือศัตรูนะคะเวลาที่เราถูกโจมตีเนี่ยเมื่อเราต้องการการปกป้องเราหันมาหาพระเจ้าพระเจ้าจะยกชูชีวิตของเราและพระเจ้าจะนำชีวิตของเราไปตั้งในที่มั่นที่สูงแล้วก็ปลอดภัยอยู่เหนือศัตรูศัตรูจะเอื้อมชีวิตของเราไม่ได้และนี่คือการดูแลนี่คือการปกป้องที่มาจากพระเจ้าไม่มีใครปกป้องและดูแลเราได้ปลอดภัยเท่ากับพระเจ้าอีกแล้วดังนั้นจงเลือกที่จะ
ร่วมเป็นกำลังใจให้กับคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆจากคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ